สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ จะมารีวิวรถบรรทุก HINO FC9J Dominator เครื่องยนต์ขนาด 175 แรงม้านะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นกระบะนะครับ เปิดข้างได้รอบทั้งบนและล่างตามภาพนะครับ ความยาวของรถคันนี้นะครับ6เมตร60เซนติเมตรนะครับ ตามภาพรถ จดทะเบียนปี 2565 นะครับ รถ เก็บงานสีกระบะมาพร้อมใช้งานนะครับ พร้อม ตรวจเช็ค ของเหลวจากศูนย์บริการ HINO นะครับ เรียบร้อยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาชมรถได้ที่เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั้งสดและผ่อนให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม สภาพด้านข้างทางด้าน ขวานะครับ เปิดข้างได้แบบนี้นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ 175 แรงม้านะครับ ทางด้านขวามือนะครับ รถคันนี้นะครับยังเป็นรถที่เดิมเดิมอยู่นะครับ กาวยังมีสีขาว ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆมานะครับ รับประกันโดยเต็นท์ JJ Auto Car นะครับผม และสภาพเครื่องยนต์ทางด้านซ้ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ดูรถคันนี้แล้วอยากได้ดูรายละเอียดจุดอื่นก็สอบถามได้นะครับผม เลขคัสซีรถนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ เบาะทางด้านซ้ายเป็นเบาะแบบนอนนะครับ และสภาพอุปกรณ์โดยรวมครบถ้วนนะครับ รถเกียร์ 6 สปีดนะครับผม และสำหรับรถคันนี้นะครับ มีถุงลมนิรภัยวิ่งใช้งานมานะครับเพื่อนๆ 289,270 กิโลเมตรนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ราคา 1,090,000 บาทนะครับ รถบรรทุกเกรด A เต็นท์ JJ Auto Car สดก็ได้ผ่อน